คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง Insight The Standard Economic Forum 2023 Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต รวมผู้นำระดับโลกและไทยกว่า 40 คนไว้ในงานเดียว พบกับเศรษฐาทวีสิน บัณฑูรล่ำซำ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ สุรเกียรติเสถียรไทย สุประชัยเจียรวนนท์ สุภวุฒิสายเชื้อ กอบศักดิ์ภูตระกูล พยงศรีวณิช คตยาอินทรวิชัย สมโภชอาหุไนย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟาบริซิโอ ซาโคเน่ พบกันวันที่ 23-25 พฤศจิกายน 2566 จัด 3 วันเต็ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซื้อบัตร Early Bird ราคา 2,500 บาท ได้แล้ววันนี้ถึง 31 ตุลาคมเท่านั้น
กินน้ำด่างแล้วจะช่วยทำให้เลือดของเราเนี่ยลดความเป็นกรดก็คือทำให้เลือดเราเนี่ยปรับสมดุลมีความเป็นด่างมากขึ้น และทำให้ลดโอกาสการเป็นมะเร็ง เคยได้ยินไหมครับ คนแชร์เรื่องราวเหล่านี้มา หรือว่าการกินน้ำมะนาวผสมในน้ำเย็น หรือว่าการฝานมะนาวเป็นแว่นแล้วก็ใส่ในน้ำแล้วก็ดื่มเนี่ยเป็นการทำน้ำด่างที่ราคาถูกง่ายๆที่บ้านกินเข้าไปปุ๊บเหมือนกันปรับสมดุลเลือดให้เลือดของเราเนี่ยลดความเป็นกรดแล้วก็มีสรรพคุณมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือการลดการเป็นมะเร็งด้วยไอ้คำแชร์เหล่านี้ที่แชร์ต่อๆกันมาเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่าวันนี้ Top to Toe จะมาคุยเรื่องนี้กันครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
คำตอบสั้นๆเลยนะครับการกินน้ำด่าง เพื่อลดความเป็นกรดในเลือด ไม่จริงครับแล้วเลือดของคนทั่วไปเลือดของคนปกติทั่วไปมีความเป็นกรด ก็ไม่จริงครับ แล้วการที่บอกว่าจะลดกรดในเลือดแล้วจะช่วยทำให้เรามีโอกาสเป็นมะเร็งลดลงก็ไม่จริงครับไม่มีอะไรจริงเลยครับในเคลมเหล่านั้นที่กำลังแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้มา เล่าให้ฟังทีละ step เลยว่าทำไมที่พูดมามันถึงไม่จริงนะครับอย่างแรกเรามารู้จักกับน้ำด่างก่อนละกันว่ามันคืออะไรนะครับคือต้องเริ่มจากน้ำเลยนะครับเคมี101ครับน้ำคือ H2O ก็คือโมเลกุลของน้ำเนี่ยจะมีอะตอมของไฮโดรเจน2อะตอมแล้วก็ออกซิเจน1อะตอมนะครับโดยปกติแล้วน้ำจะมีค่า pH เป็นกลางคือ pH อยู่ที่ประมาณ7นะครับถ้าเกิดว่าทางเคมีเนาะถ้าเกิดสารละลายหรือสารอะไรก็ตามเนี่ยมันมี pH ที่ต่ำกว่า7ก็คือเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดยิ่งตัวเลขน้อยมันก็ยิ่งกรดมากครับแล้วถ้าเกิดว่าสารไหนก็ตามเนี่ยมีค่า pH สูงกว่า7ไปถึง14นะคือ8 9 4 11 12ยิ่งตัวเลขเยอะก็มีความเป็นเบสหรือมีความเป็นด่างสูงนะครับนี่น้ำโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้า H2O เนี่ยมันสามารถที่จะแตกตัวไปเป็นส่วนที่มีความเป็นกรดมากกว่ากับส่วนที่มีความเป็นด่างมากกว่าส่วนที่ความเป็นกรดก็คือ H บวกหรือว่าไฮโดรเจนไอออนและส่วนที่เป็นลบก็คือ OH ลบหรือว่าไฮดรอกไซด์เนี่ยก็เป็น part ที่มีความเป็นด่างนะครับ ซึ่งน้ำโดยปกติจะมีปริมาณของ H บวกและ OH ลบในปริมาณที่เท่ากัน ก็คือทำให้น้ำเนี่ยมีความเป็นกลางนั่นเองนะแล้วไอ้เจ้าน้ำด่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ มันสามารถจะเกิดได้ 2 รูปแบบ คือเกิดตามธรรมชาติ กับเกิดจากการสังเคราะห์คือ artificial นะครับ ตามธรรมชาติก่อนละกันครับ น้ำที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยครับถ้ามันไหลไปตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แล้วก็มันไปเจอหิน แล้วมันก็ไปกัดเซาะเอาแร่ธาตุจากหินเนี่ยให้มันมาเจือปนอยู่ในน้ำมากขึ้น แล้วบางทีเจ้าแร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยครับมันสามารถที่จะให้ประจุที่มีความเป็น OH ลบ ก็คือประจุลบที่ทำให้ตัวน้ำ overall เนี่ยครับมีความเป็นด่างมากขึ้น เราก็จะได้น้ำแร่มาดื่มกันนะครับ หรือว่ามีการนำน้ำแร่จากทางธรรมชาตินะครับมาผลิต แล้วก็บรรจุขวดขาย แล้วก็เคลมว่าเนี่ยเป็นน้ำแร่จากธรรมชาติ แล้วก็มี pH ที่ค่อนข้างค่อนไปทางด่างนะครับ นี่คือน้ำจากธรรมชาตินะครับในขณะที่น้ำทั่วไปที่มีความเป็นกลางเนี่ยครับผู้ผลิตสามารถใช้กระบวนการทางเคมีนะครับเรียกว่า electrolysis ในการทำให้เป็นน้ำด่างได้ด้วยนะครับ คือการทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมันแตกตัวตู้มนะครับเป็น part ที่เป็น H บวกก็คือเป็นกรดกับ OH ลบนะครับที่มีความเป็นด่าง แล้วก็กำจัดไอ้ตัว H บวก component ที่เป็นกรดเนี่ยออกไปนะครับก็จะทำให้มี component ที่เป็น OH ลบหรือที่เป็นด่างเนี่ยเยอะขึ้นในน้ำนั้น น้ำนั้นก็จะกลายเป็นมีความเป็นน้ำด่างมากยิ่งขึ้นคือ pH จะสูงขึ้นกว่า 7 นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการที่ผู้ผลิตเนี่ยผลิตน้ำด่างออกมาขายเราๆนะครับนี่พอเห็นภาพเนาะว่าน้ำด่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับแล้วทีนี้ เคลมที่สำคัญมากนะครับบอกว่าการกินน้ำด่างเข้าไปแล้ว จะช่วยทำให้เลือดของเราเนี่ยมีความเป็นกรดลดลง แล้วก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งนะครับ ทีนี้มันไม่จริงยังไงอะ ไปทีละประเด็นเนาะประเด็นที่1นะครับไม่ว่าคุณจะกินอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามรวมไปถึงน้ำด่างเนี่ยครับกินเข้าไปแล้วนะครับมันไม่กระเทือน pH ของเลือดของเราเลยครับเพราะว่าร่างกายนะครับมีความสามารถในการที่จะ maintain หรือว่าทำให้ pH ของเลือดเนี่ยมันคงที่แล้วก็มันไม่แกว่ง เยอะนะครับเพราะถ้าเกิดว่า pH ของเลือดเราเนี่ยมันแกว่งแล้วก็ร่างกายมีปัญหาแน่ๆโดยปกตินะครับในเลือดของเราเนี่ยครับจะมี pH อยู่ที่ประมาณ 7.35 ถึง 7.45 นะครับมีความเป็นกลางเนี่ยอาจจะค่อนไปทางด่างนิดเดียวด้วยซ้ำไปนะครับและมนุษย์ทุกคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วไปเนี่ยเลือดจะมี pH อยู่เท่านี้นะครับไม่ใช่คนทั่วไปจะมีเลือดเป็นกรดนะครับยกเว้นเป็นโรคร้ายบางอย่างที่ทำให้เลือดมีภาวะเป็นกรดซึ่งแบบแรมากๆนะครับแล้วร่างกายเนี่ยก็จะมีทีมงานในการปรับสมดุลของ pH ในเลือดให้มันวิ่งอยู่ที่ 7.35 ถึง 7.45 ตลอดนะครับทีมงานมีใครบ้างมี 3 คนนะครับ1คือตัวเลือดเองนะครับ2คือปอด 3 คือไตทั้ง 3 อย่างจะช่วยกันทำงานในการปรับสมดุลเลือดให้เลือดมีความเป็นกรดด่างที่พอดีนะครับขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับตัวแรกคือเลือดในเลือดของเรามีระบบที่เรียกว่า buffer คือ pH แกว่งปุ๊บไอ้เจ้า buffer นี้จะทำงานทันทีในระดับ seconds หรือระดับวินาทีจนถึงระดับไม่กี่นาทีนะครับคือคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อยู่ในเลือดเราเนี่ยครับจะเป็นตัวปรับสมดุลของ pH ครับคือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยครับมันสามารถจะละลายน้ำได้เป็น H2CO3 ก็คือกรดคาร์บอนิก ซึ่งไอ้เจ้ากรดคาร์บอนิกเนี่ยมันสามารถจะแตกตัวเป็นส่วนที่เป็นประจุบวกมีความเป็นกรดกับส่วนที่เป็นประจุลบที่มีความเป็นด่างนะครับไอ้ตัวประจุบวกกับลบเนี่ยมันสามารถจะไปวิ่งจับสารที่มันมีความเป็นกรดถ้ามันมีกรดเยอะไปก็เอาตัวด่างไปจับถ้าเกิดว่าในเลือดมันมีสารที่มันมีความเป็นด่างเยอะขึ้นก็จะเอาตัวที่เป็นกรดไปจับนะครับเพื่อจะทำให้ pH เนี่ยมันไม่แกว่งนั่นคือระบบ buffer ในเลือดนะครับ ปอดก็ทำงานในการช่วยปรับ pH ในเลือดเช่นกันนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยครับกล้ามเนื้อมันอาจจะผลิตกรดออกมาเยอะเนาะถ้าอาจจะทำให้เลือดเราเนี่ย pH อาจจะ drop ลงนิดนึงเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยก็จะสั่งแล้วเฮ้ยปอดหายใจเร็วๆหน่อยจะได้กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายเยอะๆเยอะๆนะครับก็เป็นการปรับ pH ให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับปอดเนี่ยจะทำงานในหลักนาทีนะครับทีนี้ไตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่ช่วยในการปรับ pH ของเลือดนะครับโดยเวลาเลือดเนี่ยมันวิ่งเข้าไปที่ไตนะครับมันก็จะคอยดูว่าเอ๊ะตอนนี้ในเลือดของเราเนี่ยมันมีแร่ธาตุสารอาหารอะไรที่มีความเป็นกรดหรือว่ามีความเป็นด่างเยอะไปหรือเปล่าถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยไตจะทำหน้าที่กรองแล้วก็กำจัดไอ้เจ้าสารเหล่านั้นเนี่ยออกไปจากร่างกายนะครับถ้าเกิดมีกรดเยอะ ไตก็กำจัดกรดออกไปเยอะถ้าเกิดว่ามีด่างเยอะไตก็กำจัดไอ้เจ้าสารที่เป็นด่างออกไปเยอะเพราะฉะนั้นปัสสาวะเราก็จะมีความเป็นกรดเป็นด่างตามของที่เรากินเข้าไปนั่นเองนะครับโดยไตเนี่ยอาจจะทำงานช้าหน่อยคืออาจจะต้องเป็นสเกลของระดับชั่วโมงเพราะว่ากว่าที่เราจะกินอาหารกว่าจะ process กว่าจะเข้าห้องน้ำทีนึงนะครับเป็นหลักชั่วโมงทั้งเลือดทั้งปอดทั้งไตจะช่วยกันทำงานเพื่อให้ pH ของเลือดเราอยู่ที่ 7.35 และ 7.45 ตลอดเวลาเพื่อ maintain การทำงานของร่างกายให้มันเป็นปกตินะครับไม่ว่าคุณจะกินอะไรเข้าไปก็ตามเลือด pH จะไม่แกว่งครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับอวัยวะแต่ละอวัยวะของร่างกายเนี่ยก็จะมี pH ในการทำงานที่เหมาะสมด้วยครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือกระเพาะอาหารของคนเราครับกระเพาะอาหารของคนเราเนี่ยมีความเป็นกรดค่อนข้างสูง pH อยู่ที่ประมาณ2ถึง3นะครับเพราะฉะนั้นคุณกินน้ำด่างเข้าไปตึ้งเข้าไปเจอกระเพาะอาหารที่มีภาวะเป็นกรดนะครับเพราะว่าเซลล์ในกระเพาะเนี่ยจะหลั่งกรดไฮโดรคลอริกออกมาตลอดเวลาเลยนะครับเจอกรดไฮโดรคลอริกปุ๊บมันก็จะ neutralize ตู้มทำให้เป็นกลางนะครับยิ่งคุณกินน้ำด่างเข้าไปเยอะปุ๊บเนี่ยครับเซลล์มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีความเป็นด่างเยอะจังไม่ได้กระเพาะมันต้องเป็นกรดมันก็จะหลั่งกรดไฮโดรคลอริกเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อปรับให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยมีความเป็นกรดอยู่เสมอเพราะว่า pH 2-3 เนี่ยจำเป็นมากกับการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยโปรตีนนะครับพวกตระกูล protease ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะ maintain ให้กระเพาะอาหารมีความเป็นกรดอยู่ดีต่อให้คุณกินน้ำด่างหรืออะไรก็ตามที่มันมีความเป็นด่างเข้าไปเยอะๆนั่นเองนะครับและเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับทั้งในกระเพาะอาหารและก็ในระบบปัสสาวะเนี่ยมีการศึกษามาเลยนะครับว่าตัวระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยครับควรจะมีความเป็นกรดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าจะลดโอกาสที่เกิดการติดเชื้อจากแบคทีเรียครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางเดินปัสสาวะของเราเนี่ยครับมีความเป็นด่างเพิ่มขึ้นมีโอกาสที่เราจะติดเชื้อโรคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นกินอาหารเพื่อปรับ pH ของเลือด ผิดแน่นอนครับไม่เป็นความจริงนะครับมาถึงประเด็นที่2นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเลือดของเราเป็นกรดเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่มาที่ไปของความเชื่อว่าเลือดเป็นกรดแล้วทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยมันมาจากไหนนะครับจริงๆเนี่ยมันต้องย้อนไปประมาณศตวรรษที่ 19 นะครับในช่วงปี 1900 กว่าๆเนี่ยครับมี นัก physiologist แล้วก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าดร.ออตโต วอลเบิร์กนะครับท่านนี้เขาได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะครับเขาเจอว่า เซลล์มะเร็งเนี่ยสามารถที่จะอยู่อาศัยในภาวะที่ออกซิเจนต่ำแล้วก็มีภาวะที่เป็นกรดได้นะครับแล้วเจ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยจะใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็สามารถสร้างพลังงานจากน้ำตาลได้เหมือนกับยีสต์โดยใช้วิธีการที่คล้ายๆกับการหมักนั่นคือองค์ความรู้ในปี 1,900 กว่าๆแล้วทำให้ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลนะครับแต่อย่าลืมครับว่าวิทยาศาสตร์คือความจริงที่พิสูจน์แล้วเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตมีชุดข้อมูลใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากขึ้นได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น ความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือว่า fact ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลาตามข้อมูลที่มีการค้นเจอมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับได้องค์ความรู้ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์มะเร็งแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยครับแทบจะตรงกันข้ามเลยนะครับว่าไม่ใช่เซลล์มะเร็งเติบโตได้ดีในภาวะที่เป็นกรดแต่แท้จริงแล้วนะครับเซลล์มะเร็งนะครับก็ไม่ต่างกับเซลล์ทั่วไปเซลล์มะเร็งต้องการออกซิเจนครับทุกคนเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยจำเป็น กับทุกๆเซลล์แล้วก็จำเป็นในการสร้างพลังงานนะครับทีนี้ จะเห็นได้เลยว่าเซลล์มะเร็งอยู่ได้เนี่ยต้องมีเส้นเลือดนะครับเจริญเติบโตแล้วก็วิ่งไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งเพื่อนำพาอาหารไปให้พวกเขานะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยครับมันเติบโตเร็วมากมันแบ่งตัวมันเพิ่มจำนวนได้รวดเร็วมากบางทีเนี่ยเร็วเกินกว่าที่เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันจะเจริญเติบโตแล้วก็สามารถจะนำอาหารไปให้เซลล์มะเร็งได้มากเพียงพอทีนี้ก็เกิดปัญหาแล้วเฮ้ยออกซิเจนมันวิ่งมาหาเซลล์มะเร็งได้ ไม่ทันการไม่ทันใช้อ่ะเจ้าเซลล์มะเร็งครับมันก็เลยมีความจำเป็นต้องปรับตัวแทนที่เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะสร้างพลังงานจาก กลูโคสหรือว่าน้ำตาลโดยอาศัยออกซิเจนนะครับด้วยกระบวนการ oxidative phosphorylation ไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์นะครับคือง่ายๆคือการสร้างพลังงานมันต้องมีหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปอ่ะเปลี่ยนกลูโคสให้เป็นพลังงานได้ปริมาณเยอะๆเนี่ย มันไม่ทันการครับเซลล์มะเร็งมันปรับตัวโดยการสามารถจะเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยออกซิเจนนั่นเองนะครับก็จะเร็วกว่าแล้วก็ได้พลังงานมาอย่างรวดเร็วทันกินทันใช้นะครับนั่นคือความสามารถของเซลล์มะเร็งทีนี้พอมันสามารถจะเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานโดยไม่ต้องอาศัยออกซิเจนได้เนี่ยผลพลอยได้ก็คือมันจะสร้างกรดตัวหนึ่งขึ้นมาครับคือกรดแลคติกครับทุกคน เจ้ากรดแลคติกเนี่ยมันมีประโยชน์กับเซลล์มะเร็งด้วยนะ คือมันมีคุณสมบัติเป็น immunosuppressive คือมันสามารถที่จะเป็นเกราะป้องกัน immune cell ไม่ให้มาจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ครับ เท่านั้นยังไม่พอเจ้ากรดแลคติกเนี่ยมันยังสามารถไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการสร้างหลอดเลือดให้มันเยอะๆคือเยอะๆหรือว่ากระบวนการ angiogenesis คือถ้าเกิดมันมีเลือดเกิดขึ้นเยอะมันก็เป็นผลดีกับเซลล์มะเร็งถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเซลล์มะเร็งเนี่ยครับเป็นคนที่สร้างกรดแลคติกแล้วทำให้เกิด กรดขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมหรือในเลือดเราด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ต่อให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะผลิตกรดแลคติกเข้ามาเยอะแยะแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน pH ของเลือดเราได้ง่ายขนาดนั้น เพราะร่างกายเรามีปอด ร่างกายเรามีไต ร่างกายเรามีระบบ buffer ในเลือดนะครับที่จะ maintain ให้ pH เนี่ยมันคงที่ไม่ค่อยแกว่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าเฮ้ยเลือดเป็นกรด มันจะทำให้มะเร็งเติบโตได้ดีและอันตรายกับร่างกาย no จ้ะมัน reverse ด้วยซ้ำไป จริง ๆ มะเร็งเนี่ยนะเป็นคนผลิตกรดนะครับแต่กรดที่ไอ้เจ้าเซลล์มะเร็งมันผลิตไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง pH ของเลือดได้นะครับ มีการศึกษาด้วยนะครับว่าลองเอาคนเราเนี่ยมาลองกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างส้มหรือมะนาวนะครับปริมาณเยอะมากแบบ 8 กิโลนะผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่ง ปริมาณกรดเยอะขนาดนั้นเนี่ยตามหลักแล้วเฮ้ยอัดเข้าไปในเลือดมันควรจะปรับให้เลือดเนี่ย pH ต่ำลงเยอะๆแล้วมีความเป็นกรดถูกไหมแต่สิ่งที่เขาเจอนะครับต่อให้กินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวขนาดนั้นเนี่ย pH ของเลือดยังลดมาเพียงแค่ 0.2 คือน้อยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินน้ำด่างเข้าไปอ่ะเพียงทีละขวดหรือเพียงทีละแก้ว 2 แก้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยน pH ของเลือดเราได้เลยครับต่อมาครับเกี่ยวกับมะนาวครับจริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแชร์มากเลยเพราะว่าไถดูในโซเชียลมีเดียโอ้โหมีคนแชร์เยอะมากเลยวิธีการทำน้ำด่างง่ายๆที่บ้านด้วยมะนาวนะครับแล้วก็บอกว่ากินไปแล้วเนี่ยช่วยมะเร็งเราตัดเรื่องการกินน้ำด่างรักษามะเร็งไปแล้วนะผมเคลียร์ไปแล้วแต่มาคุยกันนิดนึงครับเขาบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นด่างครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวส้มมะนาวเนี่ยครับมันมี component หรือส่วนประกอบที่เป็นกรดครับโดยเฉพาะกรดซิตริกอยู่เยอะครับไม่มีทางเป็นด่างไปได้เลยนะครับตัวมันเองมีความเป็นกรดมีความเป็นกรดอยู่เยอะมากๆนะครับทุกคน pH อาจจะ 2-3 เท่าๆกับกระเพาะเลยครับซึ่งกินเข้าไปแล้วอย่างที่บอกมันก็ไม่สามารถจะปรับ pH ของเลือดได้นะครับแต่การกินมะนาวเนี่ยมันไม่ได้ให้โทษครับมันมีผลพลอยได้อยู่อย่างหนึ่งครับคือในมะนาวเนี่ยครับอย่างที่บอกไปมันมีกรดซิตริกเนาะ เมื่อเลือดที่มันมีกรดซิตริกเนี่ยวิ่งไปที่ไตนะครับแล้วไตจะต้องกำจัดกรดซิตริกออกไปจากร่างกายนะครับมันจะมีการ process หรือมี metabolism เปลี่ยนเจ้ากรดซิตริกเนี่ยครับให้ไปเป็น alkaline citrate คือง่ายๆมันกลายเป็นซิเตรตซึ่งเจ้าซิเตรตนี่แหละครับมันจะทำให้น้ำปัสสาวะของเราเนี่ยครับมีความเป็นด่างขึ้นมานิดนึงคือมันมีคุณสมบัติที่สามารถจะไปจับกับไอออนอย่างแคลเซียมไอออนได้นะครับกลายเป็นแคลเซียมซิเตรตนะครับซึ่งเจ้าซิเตรตเนี่ยมันจะไปแข่งขันกับออกซาเลต ในการแย่งจับแคลเซียมนะครับ เพราะถ้าแคลเซียมจับกับออกซาเลตเมื่อไหร่กลายเป็นแคลเซียมออกซิเลตจะเกิดหินปูนและทำให้เกิดนิ่วขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการกินน้ำมะนาวที่มี citric acid ที่เมื่อผ่าน process ที่ไตแล้วได้ซิเตรตเนี่ยครับมันจะไปช่วยทางอ้อมในการป้องกันการเกิดนิ่วในไตได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปแย่งจับกับแคลเซียม แล้วก็ป้องกันการเกิดหินปูนสะสมได้นั่นเอง แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าน้ำมะนาวหรือผลไม้รสเปรี้ยวตัวมันเองมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ แค่เผอิญว่าตัวมันเองเนี่ยมีสารที่เมื่อวิ่งไปถึงไตและผ่าน process แล้วมันได้ by product ที่มีคุณสมบัติเป็นด่างเท่านั้นเองครับ สุดท้ายเขาถามว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วเราควรจะดื่มน้ำอะไรนะคำตอบง่ายๆครับ น้ำดื่มทั่วไปครับที่ recommend ให้ดื่มเลยนะครับ คือมี pH อยู่ที่ 6.5 ถึง 8.5 นะครับ และต่อให้คุณจะดื่มน้ำที่มี pH ต่ำหรือสูงกว่าค่านี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายก็สามารถที่จะปรับสมดุลของ pH ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วน้ำด่างที่มีขายทั่วไปดื่มได้ไหมผมก็ตอบเลยว่าน้ำด่างที่มีขายก็ดื่มได้ครับทุกคนตราบใดที่น้ำเหล่านั้นเนี่ย ถูกผลิตขึ้นมาอย่างมีมาตรฐานก็คือสะอาดนะครับ เพราะว่าการกินน้ำที่มีประจุลบไอออนแร่ธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะจากธรรมชาติ หรือว่าจากการที่ผู้ผลิตเนี่ยเติมเข้าไปนะครับแร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยร่างกายเนี่ยก็ได้ใช้อยู่แล้ว สิ่งเดียวที่อยากจะย้ำคือกินได้แต่ไม่ใช่กิน เพราะเชื่อว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยลดกรดแล้วก็จะช่วยในการต้านมะเร็งนะครับแต่จริงน้ำเหล่านั้นกินเข้าไปมันเพิ่ม hydration คือทำให้ร่างกายเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับสิ่งที่สำคัญกว่า คือควรจะกินน้ำที่สะอาด ผ่านการต้มผ่านการกลั่นหรือการผลิตที่มีมาตรฐาน และควรจะกินน้ำให้มากเพียงพอ ถามว่ากินน้ำเท่าไหร่ถึงจะมากเพียงพอ มีหลายสำนักมากเลยครับบางคนบอก 2 ลิตร 3 ลิตร 4 ลิตร เอาจริง bottom line คืออย่างน้อย 2 ลิตรไว้ก่อน เราควรจะประเมินจากสีของปัสสาวะของตัวเรานะครับ ควรจะเป็นสีเหลืองอ่อน และควรจะประเมินจาก body water นะครับ เวลาที่เราไปชั่งเครื่องชั่งน้ำหนักไหน แล้วมันบอกได้ว่าตอนนี้ในร่างกายเรามีน้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผู้หญิงควรจะมีปริมาณน้ำในร่างกายอยู่ที่ประมาณ 45-60% นะครับ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยควรจะมีปริมาณน้ำในร่างกายอยู่ที่ประมาณ 50-65% ถ้าใครเป็นนักกีฬาเนี่ยควรจะมีน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้นกว่าค่า average อยู่ที่อีก 5%นะครับ คือกินน้ำเข้าไปเยอะๆ ให้ร่างกาย hydrate ยังไงก็ดีต่อสุขภาพของเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินน้ำยี่ห้อไหน แล้วรู้สึกว่ากินน้ำยี่ห้อนั้นแล้วมันถูกจริตจังเลยกินแล้วรสชาติมันดี กินแล้วรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆ กินได้เยอะ กินไปเลยครับตราบใดที่น้ำนั้นเป็นน้ำที่สะอาด แล้วก็คุณมีกำลังจ่ายที่จะซื้อน้ำยี่ห้อนั้นนะครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.